สำนักปฏิบัติธรรมป่าน้ำอ้อม เดี๋ยวเราจอดรถไว้แถวนี้แหละเราก็เดินไป มาถึงแล้วนะในวัดแล้วสำนักปฏิบัติธรรม วัดน้ำอ้อม เพื่อนๆลำน้ำที่เห็นนั่นคือลำมาศนะจะอ้อมโอบพื้นที่ดินตรงนี้นะครับเป็นเกาะเลยนะเกาะกลางน้ำ แล้วก็พวกเสียงที่เราได้ยินนี้เป็นเสียงไก่ป่านะ เนี่ย เห็นไหมอยู่บนจอมดินเนี่ย เพื่อนๆเห็นหูไหมหูไก่ป่าตัวผู้ไหม นี่ไก่ป่าหูมันจะยาวๆอย่างนี้นะ ตัวที่เน่ๆๆหันหันมาแล้วหันมาแล้ว สีขาวๆครับ โอเคเราไปเดินดูต่อดีกว่า เอ้าหมามีใครอยู่ไหม หมามานั่งทำอะไรวันนั้น หมาไม่สนใจเลยครับ เดินดูไปเรื่อยๆดีกว่า อ๋อวันนี้ลำมาดไหล ไหลมาทางนี้ น่าสวยดีนะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับ นี่แหละ สำนักปฏิบัติธรรมน้ำอ้อมครับ เฮ้ยอันนั้นด้วยเดี๋ยวเนี่ยทางนู้นด้วย เดินดูทางนี้ก่อนดีกว่า แมว เฮ้ยทำไมแมวมันเยอะแยะกันล่ะนั่นไง เมื่อกี้ลูกแมวเต็มเลย เดินเข้าไป เราไปเดินข้ามสะพานเลย นี่ครับเป็นสะพานข้ามมานะจากบริเวณอีกฝั่งของวัดที่จอดรถนะ แล้วก็ อันนี้เป็นลำมาศนะแม่น้ำมาศ อ้อมมาทางนี้ ไปเราไปชมกันต่อ นั่นไงเจอแล้วหินปราสาท เพื่อนๆนี่นะหินซากปราสาท เขมรโบราณนะเจอแล้ว เป็นศิลาแลง อันนี้น่าจะเป็นก้อนเดียวนะก้อนใหญ่แล้วก็แตกเป็นสองชิ้นนั้นอีกชิ้นหนึ่ง อยู่ตรงนี้หนึ่งชิ้น เคยมีปราสาทอยู่บนเกาะกลางน้ำอันนี้นะ เพื่อนๆลองดูภูมิทัศน์ในนี้นะสวยมากเลยนะ เป็น location อย่างดีเลย กุฏิพระ อันนี้ทิศเหนือมาทางนี้ทิศตะวันออกมาทางนี้ อาจารย์เดี๋ยวถามนิดนึงครับอาจารย์ซากปราสาทโบราณอยู่ตรงไหนครับ
ซากปราสาทโบราณ
ครับผมเห็นหินอยู่สองก้อนตรงนี้แต่ผมอยากรู้ว่าจุดมันอยู่ตรงไหนครับ
อ๋อมันมันก็อยู่ตรงนี้มันหายไปหมดแล้ว
ตรงไหนครับ
เนี่ยทางแท่นพระนี่แหละ
มีหลักศิลาจารึกอะไรบ้างไหมเนี่ย
มันก็มีอยู่ชิ้น มีอยู่ชิ้นหนึ่งอยู่ในศาลา
เออผมขออนุญาตเดินดูได้ใช่ไหมครับ
ได้ศาลาหลังนี้ เขาต้องถามตารุ่นเก่าๆอ่ะเขาทำทับไว้นะ
ทำศาลาทับปราสาทใช่ไหมครับ
ครับ ใช่มันมันเป็นของโบราณอะไรก็ไม่รู้ เมื่อก่อนแท่นมันจะอยู่ในระหว่างนี้ แท่นเก่า
อ๋อแท่นบัลลังก์
แต่ว่ามันก็ยังว่าแล้วเนาะมันหลายปีนี่มันแล้วคราวนี้ มันไม่ได้ดูแลกันอาตมาก็เพิ่งเข้ามาดูแลให้
อาจารย์นี่ไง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 หินปราสาทอะ
โอ้ตัวนี้เป็นไอ้หินไอ้นั่นครับ
นี่ไงสอง
เนี่ยตัวนี้ เนี่ยเราแท่นเก่าก็ เนี่ยนี่จะเป็นแท่นศิวลึง
อ๋อแท่นบัลลังก์
ศิวลึง
เดี๋ยว
อันนี้มันท่อนบนมันหายสีเขาทาสีไว้ไงเนี่ยมันจะเป็น ตัวสวมลงมาศิวลึงเขาจะมาเอาเมื่อก่อนเขาจะรักษา
อ๋อเป็นสถานพยาบาลยุค
ใช่
โบราณใช่ไหมครับ
เขาจะรักษาผู้คนน่ะแล้วจะมาเอาน้ำที่ไหลลงจากเนี่ย
เออใช่เลยอาจารย์ศิวลึงจริงๆเหรอเพราะว่ามีร่องสลักใส่ไม้ไผ่ด้วยนี่ไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพื่อยึดศิวลึงไว้
ใช่
สองแท่น
นี่แหละเหลืออยู่ชิ้นเดียวนี่แหละ
น้ำไหลมานี่
น้ำไหลออก
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชิ้นโบราณนะอาจารย์เนาะ
อันนี้อันนี้มันเป็นอ่าคล้ายๆกับหยก
หยกอะไรครับอาจารย์
คล้ายๆกับหยกดำไอ้หยกน้ำตาลอ่ะเวลาเคาะดูจะรู้
แล้ว คืออยู่ที่นี่แต่เดิมนี่อาจารย์
อยู่ที่นี่แหละ นี่ก็รอยมันเป็นศิลาจารึกหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีมีอักษรอาจารย์
ไม่มีไม่มีอักษร
อ๋อเป็นแบบเหมือนกับเฮ้ยเหมือนหินภูเขาไฟชนิดหนึ่งที่ละเอียดนะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
แล้วเนื้อมันคล้ายๆหยก
เนี่ยเวลาเคาะเนี่ยเป้ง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 เคาะมันจะแข็ง เนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นร่องของมัน
ครับ
น่าจะเป็นแท่งขึ้นอย่างนี้แหละแต่มันแตกหักไปอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ
นี่ก็เป็นแท่นเก่าของเขา รอยแท่นเก่า
อันไหนแท่นไหนอันนี้อะไรนี่
อ่าใหญ่
อันนี้ก็แท่นเก่าดิ
แท่นเก่า
โอ้แล้วอาจารย์เอามาทาสี
รอยเขาทาพระที่เขาอยู่เมื่อก่อนไง
อ๋อหิน หินโบราณเป็นแท่นอย่างนี้แล้วก็มาทำบัวเพิ่ม
หินโบราณ ใช่ใช่
โอ้อาจารย์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ใหญ่
โอ้ เออไม่ธรรมดานะเนี่ย
ก็ถ้าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็น่าจะสาบสูญไปแล้วอ่ะ
ใช่ล่อตาล่อใจเนาะ
เมื่อก่อน อ่า
อาจารย์หินก้อนใหญ่นี้เคยมีรูมาก่อนไหมตรงนี้ไม่มีหรอเนาะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันข้างนี้มันเป็นแต่ดิน อันนี้จะเป็นดินเนี่ย เข้าดินใส่
อ๋อเอาดินใส่
อ่าดินใส่เพื่อจะเป็นแท่นฐานพระไง
ครับ เออแปลกดีเนาะ ใหญ่มาคือมา คือที่เรายืนอยู่นี้ก็คือยืนทับปราสาทโบราณนะอาจารย์เนาะ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วของโบราณก็ฝังไว้ในนี้ แล้วก็เหลืออยู่แค่นี้แหละที่ให้เห็น
อาจารย์แล้วพวกหินบดยาแล้วครับอาจารย์
หินบดยานี่ไม่มีมันหายไปหมด
หายไปหมด
เออหายไปหมดเลย
อาจารย์ผมไปมาหลายหลายที่นะพวกโยมอ่ะมันชอบหยิบติดไม้ติดมือเด็ก่
ใช นั่นแหละนั่นแหละตัวประเด็นมันสำคัญ
ครับ โดยเฉพาะวัดที่มีซากโบราณสถานเขาจะหยิบหินหยิบอะไรเอาไปเลยเด็ก
ใช่ พอพอเอาไปแล้วก็เกิดปัญหาล้มหายตายจากกันอย่างเงี้ยบางคนก็เอามาคืนบางคนก็ไม่เอามาคืนก็ไปไว้ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์นี่ไงเจอแล้ว หินที่อยู่ใต้ฐานปราสาท เอ้ย อาจารย์ตรงนี้ไม่เคยมีการถลุงเหล็กมาด้วยนี่นี่ไง นี่ไงตะกรันเหล็กอะ เนี่ย นี่ใช่เลยใช่เลย เคยมีการถลุงเหล็กที่นี่นี่ไงตะกรันเหล็กจาน
นะ
ใช่แล้วเนี่ยสแลกอะที่เกิดจากขี้ขี้มันแล้วเขาเอาออกแต่เอา
อืม
คนโบราณเอาแต่เอาแต่เนื้อมันไปใช้น่ะเนื้อเหล็กอะ นี่นี่นี่ใช่เลยใช่เลย อันนี้ก็คือหินที่อยู่ใต้ฐานปราสาทเนี่ย เพราะมันจะกลมๆเนี่ยให้ทรายมันเข้าไป
เมื่อ เมื่อก่อนเขาว่าเขาขุดตรงเนี้ย ขุดเอาดินใส่เนี่ยเมื่อก่อนแต่ข้างล่างจะเป็นดินแดง
อาจารย์แล้วมีพวกเศษเปลือกเปลือกดินเผาไหมเปลือกเตาไหม
ไม่มีไม่มี
แต่อันนี้นะเป็นขี้เหล็กแน่นอนอาจารย์นี่
อ่า
เนี่ย นี่ไงตะกรันเหล็ก นี่ด้วยนะ โอ้แสดงว่ามีกิจกรรมหลายอย่างที่สถานที่โบราณแห่งนี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ อาตมาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เมื่อก่อนมันเป็นป่าหมดไง
อาจารย์แล้วหินเหลืออยู่แค่นี้นี่เหลืออยู่แค่
เหลืออยู่แค่นี้นะจ๊ะ เหลืออยู่ไม่กี่ก้อนอยู่มุมนี้แหละ
เออ เออแล้วก็มุมนี้ด้วย อย่างใหญ่เลยศิลาแลง โอ้ที่เราได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลาเพราะมี
เออฝายฝาย
ฝายน้ำล้นที่นี่
ใช่
อาจารย์เราจะไหลอย่างนี้ทั้งปีไหมหรือว่าพอหน้าแล้งจะหายไป
หน้าแรงหายแต่หน้าฝนจะท่วมหมดเลยที่นี่
ถึงถึงที่เรายืนไหมครับอาจารย์
ถึงถึง
ถึงเลยใช่ไหม
เหลือบันไดขั้นเดียว
เออ
เพราะว่าแท่นเก่ารู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละ ที่นั่งนั่งอยู่เนี่ย มันจะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยรอยเป็นหินเป็นอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นแท่นเก่าเขาอยู่แถวเนี้ย
เออนี่ศิลาแลงเลย
น่าจะใช่อ่ะ เนี่ยตามหลักมันไม่มีหินแบบนี้นะไม่มีนะ
นี่ไง เปลือกเตาอาจารย์เจอแล้ว
เออ
นี่ เปลือกเตาถลุงเหล็กเมื่อกี้น่ะ
เออ
นี่ไงดินเหนียวที่ถูกความร้อนน่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ใช่แสดงว่าเตาอยู่ตรงนี้แหละเตาถลุงน่ะนี่ไงพวกขี้มันนี่ไงขี้สแลกนี่นี่ไงเจอจนได้ นี่ไง
มันจะเป็นไอ้ข้างล่างมันจะเป็นดินแดงไงแดงแบบนี้แหละ
ใช่ฐานเตาไงอาจารย์ฐานของมันน่ะท้องท้องของเตาน่ะ
นะ เออ
อ๋อนี่มันยาวมาถึงนี่เลยอาจารย์นี่
เนี่ยถึงเนี่ยบริเวณนี้ล่ะเนี่ยบริเวณเนี้ย
เดี๋ยวอันนั้นปราสาท อันนี้เตาถลุงเหล็ก โอ้โหอย่างสุด location อย่างเท่เลยเนาะอาจารย์เนาะเป็นเกาะกลางแม่น้ำเลยเนาะ
เออเกาะกลางอีกนั่นเกาะหนึ่ง
อ๋อมีสองเกาะแล้วอาจารย์
อันนี้เกาะหนึ่งนู้นเกาะหนึ่ง
อันนั้นเป็นที่วัดหรือว่าที่เอกชนครับอีกเกาะหนึ่ง
ที่วัดที่วัดแล้วก็ไปนู้นอีกสามน้ำมันจะมาอย่างงี้ไง มาอย่างงี้แล้วมันก็ตีกลับขึ้นมานี่แล้วก็อ้อมลงไปนู่น
คือ
อ้อมออกไปนู่น
อ๋อเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มเกาะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
เอ้ยจานท้องเตานี่ยังใหญ่เลยเนี่ยมาถึงนี่เลยอ่ะ
อืมมันก็ในนี่แหละ
นี่นี่
บริเวณใหญ่นี่แหละ
ครับ
มันมาไม่ทันเขา ก็ยุคเก่า
เออเพราะอาจารย์มาตอนที่มันพังหมดแล้วเนาะ
ๆ <laughs> มาก็พังหมดแล้ว เราก็ไม่รู้จะอนุรักษ์ยังไง
น้ำก็มีหินอีกก้อนหนึ่ง
อืม
อันนี้เรากำลังเดินขึ้นสะพานทางทิศเหนือแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่ทิศเหนือพูดผิดทิศใต้ครับ
ที่ใต้ที่ใต้
ทิศใต้ทิศใต้
นี่น้ำก็น้ำมาท่วมหมดแล้ว น้ำจะผ่า แต่เมื่อก่อนที่ว่าฟังจากคนแก่คนเฒ่าอะไรเนี่ย
ครับ
เขาทำพิธีกรรมใหญ่ที่เนี่ย คนโบราณเขาจะทำพิธีกรรมสี่ทิศ
บวงสรวงนะครับอาจารย์
เออเขาจะทำพิธีกรรมแต่ว่าในตั้งแต่ยุคเก่านะเนาะ
ครับ พิธีกรรมเกี่ยวกับ อะไรครับ
ศิวะ
พระศิวะนะนี่
ใช่
บูชาพระศิวะ ก็แสดงว่าสมัยนั้นก็ยังปราสาทก็ยังน่าจะเหลืออยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ปราสาท
ยุคเดียวกับถ้ำเป็ดทอง
ถ้ำเป็ดทองไปมาแล้วครับ
อ่ายุคเดียวกัน
อาจารย์ถ้ำเป็ดทองน่ะขนาดโดนขโมยของไปเยอะก็ยังเหลือไอ้แท่น
ใช่
อะไรสักอย่างอยู่หนึ่งแท่นนะ
ใช่ใช่ อันนั้นก็หายหมดเหมือนกัน แต่ที่นี่มันไม่มีอะไรเมื่อก่อนมันมีคนมาขุดเอาพระเขาจะฝังตามจอมปลวกอะไรเนี้ย
เอ๊ะทำไมต้องเลิกฝังตามจอมปลวกล่ะอาจารย์
เมื่อก่อนเขาฝังไงเขาจะทำพิธีกรรมบางบางนั่นเขาก็ แบบมันแตกแยกกันคราวนี้เขาเอาของฝังใต้ดิน
อาจารย์พระพระเป็นพระเนื้อสำริดหรือว่าเป็นพระดิน
มันจะเป็นคล้ายๆกับสำริดอ่ะ
คล้ายสำริดเลย
สำริดเนี่ย
สำริด ถ้าสำริดดีไม่ดีไอ้เตาที่เราไปดูเมื่อกี้ก็ถลุงโลหะเสร็จก็ล้อมพระอะไรกันตรงนี้แหละเนาะ
ใช่ นะ
เป็นเป็นที่สร้างพระสร้างวัตถุมงคลในยุคโบราณนะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามีน้ำล้อมรอบ เขาก็สมมุติว่าอันนี้เป็นจักรวาลของเขาเนาะ แต่แปลกยังไม่เจอเศษอะไรแตกๆสักอย่างเลยเนี่ย
ไม่มีเศษไม่มี อาตมาหาพวกกระเบื้องกระเบื้องไม่มี
ไม่มีแต่ตามทุ่งนามี
เออแต่ทุ่งนามี นะทุ่งนาทางโน้น
โอ้ตรงนี้แบบ location อย่างกับหนังเลยอะ
เออ
ใครเป็นผู้กำกับแล้วดูคลิปนี้แล้วสนใจมาขอ เช่า location วัดได้นะสวยมากเลย โอ้นี่ไงถ้ำที่เขาถ่ายรูปลง
ใช่
ใน Google Map ฮะ
แล้วก็นั่นไงเจดีย์
เออ
นี่ก็หลวงปู่ท่านเห็นในนิมิตอะไรท่านก็ปั้นไปนะ
ยังกับแดนเนรมิตเลยอะ
ก็พวกหินมันก็เป็นหินโบราณนั่นแหละแต่ท่านไปขนมาจากไหนก็ไม่รู้
เออใช่อาจารย์ก็แดนเนรมิตแล้วก็นิมิตแล้วก็ทำขึ้นก็เนรมิตเลยเนาะ
ใช่
นี่ไงมีพญานาคด้วยนะ
หินทราย
อาจารย์แล้วอันนี้อะไรเนี่ยได้มายังไงเนี่ย
โอ้หลวงปู่ท่านไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ไปขอเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้น่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่ของโบราณเนาะ
ไม่ใช่สร้างใหม่
อันนี้ของใหม่ อันนี้ของใหม่ครับ ของใหม่จะสร้างยังไม่เสร็จ
ใช่
อาจจะแตกแล้วหลวงปู่ไปขอมา
ใช่ใช่
นี่ อาจารย์หลวงปู่ที่หมายถึงนี่หลวงปู่สุขนี่
หลวงปู่สุข แต่ท่านสึกไปแล้วล่ะ
ครับ
อยู่ที่จังหวัดเลย นั่นหินนั่นน่าจะเป็นหินโบราณน่ะไม่รู้ว่าท่านเอามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย สี่เหลี่ยมนะ
เออใช่แล้วอาจารย์เห็นแล้วผมรู้เลยกรอบประตู
อ่า หินทราย
โอ้โหอาจารย์เล่นเอามาเป็นคู่เลยนะเนี่ย
คู่
เนี่ยเดือยยังอยู่เลย เฮ้ยพึ่งอย่าพึ่งน้อยพึ่งจ๋าอย่าพึ่งมา <laughs> ยุ่งนะครับ เนี่ยเดือยประตู พวกพึ่งมันได้กลิ่นเหงื่อผมอาจารย์มันจะมาซัดเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคู่หนึ่งเลย
อ่า
หินทรายแต่ จานพึ่งเต็มเลย <laughs> พึ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวแผ่เมตตาให้ อ๋อเอามาจากปราสาทโบราณแถวปะคำ
ไม่รู้หลวงปู่ท่านเอามาจากไหน
ครับอาจารย์นี่จอมปลวกมาคือมาเลยเนาะ
จอมปลวกใหญ่
แล้วอันนี้เขามีเจดีย์มอญเนี่ยท่านี้ด้วยนะ
เจดีย์อันนี้หลวงปู่ท่าน สร้างตั้งนานแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้ข้างในเมื่อก่อนจะมีไอ้
อาจารย์ที่วัดนี้เป็นวัดธรรมยุทธ์หรือมหานิกายครับ
มหานิกาย
มหานิกาย
มหานิกาย เป็นสายป่า
สายป่ายมือเดียวนี่อาจารย์
มือเดียว ฉันมือเดียว ฉันเช้าก็จบเลย
ไม่ต้องยุ่งยากเลยเนาะ
ต้องยุ่งยาก อยู่ง่ายอยู่ง่ายฉันง่าย
เฮ้ยมันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย แมวเต็มเลย
แล้วท่านโยมจองไว้ก็ไม่เอาไปสักที ที่นี่อาตมาก็ไม่ค่อยทราบประวัติมันเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ใช่ในพื้นที่เนาะ
ครับ
ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็เพิ่งมาอยู่เป็นกิจจลักษณะได้หกปีเจ็ดปีหกปี เมื่อก่อนพระหลายรุ่น
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แปลกนะที่ตรงนี้น่ะ สงสัยมีพลังงานเยอะแหละเพราะว่าเห็นไหมอาจารย์กล้องนั้นถ่ายถ่ายทานหมดอันนี้อีกทานหมดอีกแปลกไหม มันดูผมว่ามันมีพลังงานแม่เหล็กอะพลังงานแบบคือผมคิดว่าคนคนโบราณเวลาเขาทำสถานที่ที่เกี่ยวกับโบราณสถานเขาต้องเลือกที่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 มันจะมีพลังที่สามารถจูนกับคลื่นสมองเขาได้นะอาจารย์แล้วทำให้เกิดสมาธิเร็วอะผมก็ยังงงเฮ้ยทานหมดทานหมดอีกแล้ว เพราะว่าถ่านมันก็เป็นแม่เหล็กอะใช่ไหมอาจารย์มันจะมีพลังธรรมชาติของมันนะ
เหมือนไปถ่ายทำในถ้ำเหมือนกันนะในถ้ำถ้ามันมีพลังงานเยอะ เมื่อผ่านไฟมันก็จะหมด
ใช่ผมรู้สึกอาจารย์รู้สึกไหมว่ามันดูดมันเหมือนกับว่า คือมันไม่ใช่ไสยศาสตร์นะมันคือวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับพลังธรรมชาติอะเนาะ
ใช่ มันเป็นแร่แร่ตัวหนึ่งอ่ะ
เพราะไอ้ถ่านนี้มันก็ไปขุดเอามาจากข้างในโลกอีกทีใช่ไหมอาจารย์
พวกนี้มันอธิบายยากเพราะว่า ต้องคุยกันก็ต้องคุยกับ โยมที่เขาปฏิบัติ อ่าเขายังจะรู้ ถ้าเราไปคุยแบบไปคุยให้คนอื่นเขาฟังเขาก็ว่าเราเราเราบ้า
อาจารย์ไอ้นี่หรือเปล่าที่พระพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ก่อนเรียกว่ามันเหลือวิสัยพวก
เออ
พวกคนธรรมดาจะไปรับไปรู้ได้นะอาจารย์นะ
ใช่ ก็มันต้องจิตละเอียด
ครับ
ตรงนี้ต้องเข้าถึงธรรมมันจริงๆแล้วจิตละเอียด บางครั้งบางครั้งคนที่ปฏิบัติก็จริงแต่เกิดเกิดการหลง อันนี้มันจะมโนขึ้นพอหลงแล้วก็จะมโน มโนขึ้น มโนเห็นอันนู้นเห็นอันนี้คราวนี้ก็มันเลยไปยึดติดกับอดีตชาติอะไรพวกนี้
อืม
แต่การที่มองเห็นอดีตชาติบางคนก็ไม่แน่เสมอไปเป็นตัวหลอก มันก็ไม่เกิดความจริงมันมโนมันก็มโนขึ้นมันก็เป็นภาพขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้
ใช่เพราะว่าการนึกนึกอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ คนมันจะหลงเยอะ
อืม
คนหลงคนหลงในจุดนี้เยอะ
ครับ
คือไม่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 ไปเห็นแล้วก็ไม่กลับคืนถ้าไปติด ถ้าไปเห็นแล้วเราก็ต้องกลับเราไปดูไปดูให้มันรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็ถอย
ครับ
ถอยออกมาก็จับหลักใหม่ครับ แต่คนส่วนมากพระหรือว่าโยมที่ปฏิบัติเดี๋ยวนี้จะหาความสบายเป็นเอก
อืม ครับ
แต่พระเมื่อก่อนตั้งแต่สมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่อะไรท่านหาความลำบาก
ครับ
ท่านเดินหาความลำบากไม่ได้เดินหาความสบาย ปฏิบัติในหลักปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันต้องหาความลำบาก
อืม
ทั้งอดทั้งเหนื่อยทั้ง
จริงๆยุคนี้ไม่ต้องหาก็ได้อาจารย์ก็ลำบากอยู่แล้ว
แต่อยู่ที่นี่พระมาอยู่ที่นี่ด้วยเยอะเหมือนกันนะมา
ครับ
ก็อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็เพราะว่าเคยติดสบายใช่ไหมอาจารย์
เคยติดสบายแล้วก็กิจนิมนต์ไม่มีแล้วก็ฉันมื้อเดียว แต่การฉันมันก็แล้วแต่พระท่านจะฉันเพลก็ต้องเก็บไว้อะไรอย่างนี้
อืม
อาตมาฉันมื้อเดียวมาสิบสิบสิบเจ็ดปีสิบหกสิบเจ็ดปีนะมื้อเดียว เมื่อก่อนเดินธุดงค์ เดินไปเรื่อย
อาจารย์แล้วทุกวันนี้รถรามันเยอะด้วยอาจารย์จะเดินไม่ได้เนาะ
ใช่ เมื่อก่อนเดินสบายเดินตั้งแต่ ห้าหกเจ็ดปีที่แล้วแปดปีที่แล้ว เดินธุดงค์อะไรก็ยังสบายอยู่มาช่วงหลังๆแต่ดงใหญ่สี่ยังเข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ครับ อืม
อุทยานไม่เข้า ของโบราณมันก็มีอยู่ในจุดนั้นแหละ
ครับ
เนี่ยอาตมาจะสร้างให้มันเป็นแบบยุคขอมเนี่ยก็ทำเสาทำอะไรทำแท่นพระแท่น อาจจะให้มัน คล้ายคลึงกับเขาถึงไม่เหมือนก็ให้มันเข้าในระบบแบบคล้ายขอม
ครับ เพราะว่ามันเป็นดั้งเดิมศิลปะตรงนี้อะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ เป็นศิลปะตรงนี้ ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งก็คล้ายๆกับทางเขาพนมรุ้ง
ครับ
มันก็ต่อเนื่องกันมา
ใช่
มันก็แยกออกแยกออกไปต่อเนื่องกันมา
อืม
ไม่ใช่ยุคเดียวกันแล้วเพราะว่า เขาพนมรุ้งกับพ่อศิวะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มาบูชาพ่อศิวะที่นี่กับบูชาพ่อศิวะเหมือนกันแต่เสียเสียดายที่ว่าของโบราณน่ะมันมันหายไปหมดไง
อืม
เมื่อก่อนมันเป็นป่าเขาว่ามันเป็นป่าหมดเลย เขตนี้มันก็มีแต่เมืองโบราณทั้งนั้น
ใช่มีเยอะด้วยนะ
ใช่
เอออาจารย์วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วขอลากลับเลยครับอาจารย์
เออจ้าสาธุสาธุ
เดี๋ยวพระอาจารย์สมศักดิ์
เอออาจารย์สมศักดิ์ปวโรวัดน้ำอ้อมเนี่ย
วัดน้ำอ้อมอำเภอปะคำ
อำเภอปะคำตำบลหนองบัวอำเภอปะคำ
บ้านดอนนางงาม
บ้านดอนนาง
ใครสนใจนะมาเที่ยวชม มี คือความพิเศษของตัวนี้คือหนึ่งเป็นเกาะกลางแม่น้ำมาศ
ใช่เป็นเกาะใช่
แล้วก็มีซากปราสาทโบราณมีแท่นบูชาพระศิวะโบราณ แล้วก็อากาศโดยรอบทุ่งนาที่ผมขับรถมาน่ะร้อนมากเหงื่อแตกแต่พอเข้ามาถึงที่นี่นะมันเหมือนห้องแอร์นะมันเย็นปุ๊บลงมาเลยเพราะว่ามีต้นไม้เยอะ
เย็น
มีมีความเป็นธรรมชาตินะอาจารย์เนาะเพราะ
ธรรมชาติสัพยะดี
น้ำอ้อมก็
ใช่
ตามภูมิศาสตร์เลยเนาะ
แต่ถ้าพูดตามหลักก็ธาตุทั้งสี่
ครับ
คือธาตุทั้งสี่ครบ ดินน้ำลมไฟอยู่ในนี้ครบบริบูรณ์
ครับ ครับ
เหมาะสำหรับปฏิบัติ
ครับ
นั่งสมาธิเดินจงกรม เหมาะ
อืม ดังนั้นกลับลาอาจารย์เลยเนาะ
จ้าเอาสาธุ
มันเหมือนลิงเลยเนาะ
<laughs> มันได้เปอร์เซียมันกาย
แมวสามสีครับ แล้วไอ้นี่แมวติดกับดักครับ แมวกับดัก
กำลังมืด
ก่อนกลับนะครับกลับมาเยี่ยมพี่ช้างนะที่วัดโพย้อยซึ่งไม่ไกลจากปราสาทวัดป่าน้ำอ้อมเมื่อกี้นะ และวันนี้พิเศษตรงที่ว่า เขามีอ้อยด้วยนะนี่ไง มีคนเอามาให้เขากินนะ สองตัว จริงๆอ้อยต้องวางตรงนี้นะเนี่ยไว้ตรงช้างนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ยแมวมานี่ดิ นี่ไง มานี่มานี่มานี่ ออกทีวีหน่อยไหมมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ออกทีวีด้วยกันไหม นี่ เมื่อกี้มีแมวครับมาแอบดูแล้วตอนที่มาถ่ายวิดีโอนะที่วัดโพย้อยคราวที่แล้วนะก็มีแมว มาแอบดูเหมือนกันวันนี้ก็มาอีกแต่ว่าเป็นแมวเด็กในวันนั้นที่โตแล้วนะเนี่ยไม่ยอมมาเนี่ยแต่ยังแอบดูเหมือนเดิมที่พุ่มไม้พุ่มเดิมนะพุ่มกระถาง เนี่ยครับแสดงให้เห็นว่าอำเภอปะคำนะ เมืองปะคำโบราณนะ มีของเยอะแยะนะแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายโบราณวัตถุจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะอย่างเช่นเมื่อกี้นะที่ ปราสาทวัดป่าน้ำอ้อมใช่ไหมครับก็มีเสาคู่หนึ่งนะซึ่งพระอาจารย์เจ้าวาดก็ไม่ทราบว่า หลวงพ่อเจ้าวาดรุ่นเก่านะท่านไปเป็นนำมาจากไหนใช่ไหม แล้วก็พวกพวกนี้ก็เหมือนกันก็คือมีการเคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมาเป็นเมืองกลุ่มเมืองเขมรโบราณขนาดใหญ่นะในสมัยนั้นนะ แล้วก็ พวกวัตถุโบราณพวกนี้นะก็จะมาอยู่ตามวัดนะครับ แล้วก็ไปอยู่ตามบ้านของคนที่เขาอยากได้ หวังว่าทริปมาถ่ายคลิปที่วัดป่าน้ำอ้อมในวันนี้นะ เพื่อนๆจะ ได้รับความสนุกนะครับ โปรดติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เอาแมวนั้นก็ท้องนะคราวที่แล้วยังเป็นแมวเด็กนะ